ขอสัก5 บอล
เออ เออ
อืม
20 ปีแล้วนะครับที่
คุณหนุ่ม
เขาตีมา
เวลามีลูกออกมาข้างนอกแล้วเราปิดประตูร้านเราอยากให้เอาเก็บไว้ง่ายจะทำอย่างนี้ครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เราเอาใส่ในสุ่มเราไว้สุ่มเรามี
แต่ว่า
กลับ
เวท
ประโยชน์
ว่าไปแบบไม่ยกเล่นนะ
เอายางรถไป ใช้งานนะครับเพราะว่ามันรกมากเลย
ไม่ได้ยกเฉยๆแหละ
ยางรถที่เวทเห็นว่าเวทว่าจะมาทำอะไรไม่เห็นทำอะไรเลย
เอาหน่อย
ยางทั้ง3 แผ่น3แล้วมันทาเข้าห้องน้ำเรา ก็เลยเสนอว่าเอาไปใช้งานให้มัน
ดู
ไม่ใช่มันไม่ใช่ที่ฝากของไงมันเป็นส่วนรวม ถ้าจะเอาอะไรไม่ใช้งานก็เอาไปเก็บเลยของตัวเอง เอาไปบ้านไป
เดี๋ยวเคลียร์ด้านหลังนิดนึงแล้วจะมีพื้นที่เก็บ
กาฬสินธุ์ก็แล้วแต่อาจารย์ ใช่ใช่ผมบอกอยู่ เพราะว่าตรงนี้ทำดีหมดเลยผมชื่นชมเลยแต่ว่าเอาของมาฝากแบบ
โอ้
มันคือลูกพี่เป๊กหมดนะ
ไม่รู้
ใช่ไหม
ผลงานศิลปะอะไรอุปกรณ์ศิลปะจะเอาไปตอนไหน
ผมที่พัดนี่คือลูกแบบนี้
ผมก็เดินไปเดินมาแล้วเข้าห้องน้ำ
โอ้ ไอ้พูดนั้นไม่ต้องพูดหรอก
แล้วนี่ที่มันปัญหาคือเหยียบตะปูอ่ะถ้าเราเหยียบตะปูเราจะ
เปลี่ยนมาเพื่อแบบนี้ โอ้ ที่ถูกเดียวทำไมไปขอ2 ทีพอละเปลี่ยนเพื่อน เอา ข้างไปโอ้ยลอยเลย
แต่ว่าวันนี้เป็นหลังสวนเทียนยิ่งใช่ไหม
เอาอีกทีนึง
อีกทีพี่
อ่ะ 3 ที
ถูกไหม
อ่ะโอเค
อุ้ยดูแบบนี้
ผมต่อ เอามาเข้าคู่กันสลับ
เอาพี่ กับหมูพี่กับหมู
กัน
คนพักใช่ไหมครับ
ใช่เปลี่ยนพี่
พี่ หมู
พ่อทำโหดแล้วเมื่อกี้
เพราะงั้นคุยผมเตรียมแก้วให้คุยอยู่นะครับแก้วเปล่า
ได้กระเป๋าแล้ว
เติมน้ำแข็งก็ใส่เบียร์ได้เลย
ไป ไปเข้า ลูกถัดไปก็แตะแบบรับให้เพื่อนอ่ะไม่ได้แค่ให้เพื่อนรับให้เพื่อนเข้าถูก
วันนี้คุณมีสอนไหมครับวันนี้
ดี แต่ว่ากลางภาค เลิกเร็ว
อ๋อ
ใช่เลิกเร็ว ลูกแบบอยากมาอย่าเด็ด
ตัดมือตลอดเลยแบบ
เยี่ยม มันหนักพี่ ถ้าไม่หนักลูกต่อไปมันจะไม่มัน หนักเลย
ลูกมันลอยมาแล้วมัน
ไม่ที่ตัดไม่หนักไหมถ้า
ลอยอยู่
เอาลูก
ตัดหนักผมค้อน
วัน
พี่
ไปแล้ว
นี้เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ 15,000
เอาลูกนั้นเลยที่พี่สะบัดมือ
15,000 ยังไม่ถึงที่จริง
ลูกที่พี่สะบัดมือของพี่อ่ะ
มัน14,900ก็ตีไปสัก15,000นี่แหละ
ที่เล่นในเกมแหม
โอเค เอาให้ผม
ส่วนมันไอ CPU นี่เป็นแบบ
ดูสเปคหน่อยสิจะอธิบายผมรู้เรื่อง
MediaTek แบบไอ Dimensity ไอตัวรุ่นใหม่ที่มันแบบ4 นาโนเมตร
เข้าสเปคเลยที่ผม setting ให้ผมหน่อยผมจะเช็คที่มันว่า
เข้าไม่เป็น
แต่ผมดูเอง ขอดูหน่อยว่ามัน
ยังไม่ใส่หอดรหัสผ่าน
อ่ะผมเปลี่ยนบ้าง
อ๋อไม่เป็นไรครับมัน ผมไม่เป็นไร เนี่ย
เอาหมายถึง โอเคให้พี่ขึ้นใช่ไหม
256D
เอา
นี่ตัวนี้
ข้ามไป มา
Dimensity โอเค
ลูกต่อไปไม่ต้องย่อนะ
Dimensity โอเค
รับให้พี่ได้
ถือว่าโอเคแบตเตอรี่โอเค
ไม่ต้องย่อก็
ไม่เขาบอกว่ามันแบบ4 นาโนเมตร
หลังไปหน้า
อันนี้
นะครับ ตัวนี้
แรม12ก็ดีนะบวก4บวก4ก็คือ เพิ่มไปก็เป็นเขาเรียกว่า virtual RAM ก็คือที่เขา
มา
เอาจากเนื้อที่
มา
มาเพิ่มให้
มาเอ้ย
โอเคนะอันนี้คุ้มอยู่
หลังไปหน้าที่สวย
แต่ว่าบางคนเขาก็ทำไมไม่เอา Snapdragon ทำไมไม่เอา Snapdragon เดี๋ยวนี้น่ะมันมีแบบมันยี่ห้อที่มันแบบ
มา
ทำแข่งกับ Snapdragon ได้อยู่
ไอ้
มันน่าจะต้นมันเหมือนกับ
ย่อเสร็จทุกที
เกรดของ Android แต่ว่า
แต่ว่าแบบ ถ้าเป็น Snapdragon รุ่นกลางมันร้อน
วันนี้ถ้าพี่ไม่ยอมพี่ต้องอ้วกแบบ
มันเร็วก็จริงแต่ว่ามันทำให้เครื่องร้อนใช่ไหม
เนี่ยเล่นอย่างนี้กันเนี่ยตอนมา
ใช่ใช่
เวลาแบบประมวลผลเวลาเกมอย่างนี้
ก่อนเนี่ย โอ้ยสวย
เล่นทุกวัน
แต่โอเคนะ
แล้ว
ดี
เมื่อ
Snapdragon รุ่นกลางมันกินแบตเตอรี่กินพลังงานจากแบตเตอรี่ครับแต่ว่าไอ้
ไหร่กูจะเป็นบอลอ่ะ
MediaTek MediSity ตัวนี้น่ะ ประหยัดพลังงานแบตกว่า
ไม่แต่สเปคเขาให้ดี
ใช่
เนี่ยผมดูแล้วผมรู้เลย แบตก็ดี ไอ หน้าจอเขาโอเค
เข้าเลย
หน้าจอ AMOLED
ไม่เยอะไม่เยอะ อ่า
คนจะเริ่มดู pattern กันแล้วว่าเฮ้ยถ้าเสิร์ฟมานะเราจะนี่ขึ้น
ทุกอย่างโอเคคุ้มอยู่คันนี้
คนนี้เสิร์ฟคนนี้ก็เยอะขึ้น
สบายแล้ว กล้องก็ดี AI ก็มี แอปก็โหลดได้สบายเพราะว่า
แต่บางทีถ้าอย่างนี้มันไม่หนักไงเขาก็จะเขี่ยเนี่ยทำให้สกรูมันหนัก
มันไม่ได้เยอะ แรม12ด้วย
เผื่อไปได้อะไร TCL
อีแบ็คแฮนด์ชอบมากเลยไม่ต้องย่อเข่า
ถ้าเป็น TCL อาจจะอืดด้วย
ลูกแรกเปิดเราย่อ
สู้กันไม่ได้สู้กันไม่ได้เพราะมันทำรู้กี่รุ่นแล้ว
ลูกต่อไปเลยนะ มา เฮ้ย
อันนี้มันลองพวกซัมซุงอะไรอีกระดับหนึ่ง
อ่ะจับคู่มาสิ
พวกตัวท็อปนะ แต่ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
สามคู่มาสิ
ถ้าหมูเปิดมาแบบ รับเฉยๆพี่รับให้แกน แล้วลูกต่อไปก็เหมือนกัน ชึบ มาเปิดมา
โอ้ยากเนาะเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึง50เลย โอ้ยยาก
โอ้ยถ้าทำอย่างนี้ทุกวันปกติมันจะท้าเอามือใช่ไหม ผมไม่ได้ไปแต่งบอลอย่างเงี้ยมา
ส่งพี่หนุ่มไปจัดการ คุณแพทหน่อย
มา ผมจ่ายบอลนี้ จะรับสักข้างก่อนนะ เอาพี่แล้วกันนะไป
หนึ่ง
ปูเลยนะเนี่ยปูหนักๆ
หนึ่ง
เอ้ยมาทำที่
หนึ่ง
ไป เข้า
สอง รับอยู่นะ
เนี่ย
บอล ตามสัญญานะ
ไป โอ้โห
สาม
ว้าว แจมแจม ไป
สี่
ไม่ถูกจบนี้เลย
ต้องไปแล้วพอดีพอดีมือ
เปลี่ยนตัวนะคุณเวทนะต่อ
ไป
ผมไปแล้ว บอลนะเวทต่อแล้วก็ต้องกินต่อ ทุกคนต้องให้มี pattern เดียวกันหมด
ไป
ถ้าตีโฟตี back แล้วตีเกมก็พัฒนาไหนอ่ะ
สวยโอ้โหหวานไปหน้าเมื่อกี้สวยอ่ะ
ก็เปลี่ยนจุดไปหลายลูกแล้ว ก็โฟ back แล้วมาตีเกมสลับคู่ต่อไปนะ
ไป
กินเกียร์แล้วก็กินเนื้อย่าง
โอ้โห ไม่เปลี่ยนทาง
แล้วก็ไม่ได้พัฒนาอะไร
นี่ เดี๋ยวนี้นะ
ถอยหลังไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เมื่อกี้ผมแทงไปนี่ผมจะเปลี่ยนไปนี้เลยลองเลยได้ไหม
ถ้าเรามาย่ออย่างเงี้ยย่อ footwork
ไป
step อย่างเงี้ยแล้วก็พัฒนาไป
ลองดู
เลือกทุกอย่าง
เกม
ไป
ใช่ไหม
ตีเกมตี basic เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ป.1 ป.2 ก็ตีเป็นปริญญาแล้วไง ตีไม่ได้โตไม่ได้เบาๆแยกขากันแยกขากัน เอาเพชรต่อ ติดบอลแล้วครบแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอาเพชรต้องเล่นให้ได้ เพราะว่าเรามาหลังสวนเราต้องเคารพแบบฝึก
ไว้เทียบโฟร์แฮนด์รู้แล้วเราขึ้นแฮนด์ตรง
บางทีดูคนนี้แบบมันบางทีมันเล่นได้สองด้านเลยไงแล้วคราวนี้ทุกคนก็ต้องเตรียมนะ
เอาเพชรเต็มตัว
โน้ โทษครับ
ได้สองด้านเลย top ก็ได้ backspin ก็ได้
หมายถึงว่าคล่องแล้วนะ
นี่ผมบอกขึ้นทางนี้ได้เหรอ คุณหายจังหวะ
แล้วลูกต่อไปไม่ต้องย่อเลยเพราะว่ามันติดสปินบอลไปแล้ว
ทีนี้เพื่อนๆมีน้ำใจก็ป้อนลูกให้โค้ชเขา
เล่นมัน
ไม่นั่งดูเฉยๆ
แบ็คนะ
ป้อนให้ทีละลูก
ไป
แต่โฟร์แฮนด์มันง่ายกว่าเยอะมันธรรมชาติมันไม่ได้ฝืนเยอะ
ไปจ้า
ตัดทีนี้เล่น
ไป โทษครับ
ตัดแล้วจังหวะสามเล่นก็ได้
ไม่เลย
ไป
3 4
ไป
เอาแผงมันนีไปแล้ว ทำไมตีดี
โอ้ยเลยเหรอ
ไป ไป
เลย
ขึ้น
ขึ้นไป ลงได้
ตรงขวาแต่ก็เป็นอยู่ใช่ไหม
ไปตัดแล้วท็อป
ผมพ่อปีมั้งปี
ปั๊บ
ไป
ขึ้นโอ้ ติดบอล ทุกคนต้องได้รับการฝึก
ไป
เหนื่อยแล้วนะ
มันสุดเลยนะจ๊ะเนี่ย
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง
ไป
สามเมตร
ไป
ขึ้นเข้าไป
เหมือนหนึ่งยู
ตีข้าง
ผมมีใครโทรนามา
ดี ที่เร็วขน
ผมมีใครโทรนามา
เออ
ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน
เอา
ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสว่างใจสว่างใจ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะคำผูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง
ไป
เอาเล่นต่อนะ10 ลูกสู้
น่ากลัวไหมจ๊ะ
เราต้องทุกคนเราต้องทำ
รู้ละ
battle นี้ให้ได้5 ลูก
ไป
เป็นอย่างต่ำ
โอ้ยขาดทุนแต่ครึ่ง
เราอยู่ในสู้ภาคภูมิผู้ชงได้ วาง
ไป
นั่นเลยนี่นั่นบอก
ต้องมีลูกต่อมันไม่ใช่ลูกเดียว เราบล็อกมาอยู่
จานโหด
มันต้องมีทำต่อ
ทำต่อ
ไม่ทำได้แล้วทำได้ก็พอ
ไป
ต้องทำให้สำเร็จ ปั๊บแล้วก็ต่อ
ไป
นี่ว่าจะมาแล้ว
ได้แต้ม
นอนเลย
จ้า
ทำไปสองครั้งแล้วก็
ไป
เฮ้ยมา
โคตรโหด
ไม่แต่มันก็มีการวัดผลว่า10 ลูกเนี่ยได้กี่ลูกแล้ว
ไป
พัฒนา
ไม่ใช่ยิงแล้วเขาไล่บล็อกไล่บล็อกอยู่แล้ว
10ได้ 2 10 ได้3
แรงเก็บบอลอยู่ ทีมบอล
ไปกระโดดไปกระโดดมาเพราะหมดแรงเลยเนี่ย
เอาบล็อก
ไป
เออนั่นแหละ
บล็อกคือไม่ได้
เออ
สักแต้มนะ ยิงขึ้นมานี้มาโดนเขาบล็อกบล็อกบล็อกเป็นทาง
ไป โอ้โห
นั้นจะไปสอนเด็กให้มันเป็นเหรียญ คุณครู
เด็กศาสตร์
ต้องได้ step ก่อน นะเราพิมพ์มา9 บอลแล้ว
นี่
หลัง
มาเดอะเฟสอีกลูกหนึ่ง
เอาอีกทีนึงก็ได้เอา
อาจารย์
ให้โอกาสจะได้สู้
โอกาสเราชาวรู้ว่าเรา
อ่ะ
เฮ้ย
ได้ติดบอล
กดใหม่ไว้ให้น้องด้วยเหรอกดคลิปนี้กดเปิดใหม่เลย
เอ้ยมีแก้วอีกใบป่ะครับ
นี่ครับผม
แสดงว่าเทคนิค
เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่